ศิลปินมาเบิดแล้วแม่ เพราะว่าเล่นแต่เว็นครับ 4 โมงแล้วนะ เพิ่นก็สิไปอาบน้ำ ไปกินข้าวน้ำซ้ำปลา เขียนหน้าทาปากแต่งตัวกว่าสิแล้วนะครับ ก็ 6 โมงพอดี เพิ่นกำลังเข้าเวทีหลังเวทีแล้ว ผู้ใดต้มหยังอ้วน เครื่องจักรทำงานอีกแล้วติ
ก็ให้น้องให้นุ่งมัน
หัวลากเนี่ยนี่ หัวลากขัวใจเกินร้อยเดี๋ยวข้าวสารสี่ห้าสอบนี่ เฮ้ยเหยียบ
รถไฟไปเอา
ขนาดรถเจ้าสองเพลานี่จะมาเบา นี่แรงกว่ารถสองเพลา
ขนาดรวด
แชร์แล้วครับ วันนี้ต้องไลฟ์เด้อ จะรอดูบ่าวนนท์กลับบ้าน คิดถึงเด้อครับ แม่น้ำค้าง คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอนะแม่ เอาแต่บ่าวนนท์สิเฮ็ดกับข้าวแล้วนะครับ คืนนี้ที่ตลาดฉลองกรุง ตรงข้ามซอยลาดกระบัง 36 ข้างปั๊มคาเทคนะครับ มีซอแอนอรดี น้องกาฟิล น้องแมงโก้ แล้วก็น้องแพรวานะครับ เริ่มทำการแสดงนะครับ จวดจาดตั้งแต่ 6 โมงแลงไปฮอดเตยล่า บัตรราคา 200 บาทครับ บัตรเข้าชมหน้างานนะครับ บัตรเข้าชมไลฟ์สดกับชมฟรีๆ ที่เพจคณะนะครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาณเด้อแม่ ถ้าสัญญาณดีก็ได้ไลฟ์สดครับ แต่บ่ถึงไลฟ์สดนี่บ่าวนนท์ว่าสิลงไลฟ์ละ ขอจ่มจักหน่อยแหน่ เมื่อคืนนี่ก็ด่ามากันเนาะ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน อุกอังเอากับปานนั้น ยังด่ามานะครับ ขอบคุณที่ไลฟ์ให้ดูครับ เวลาเกิดดราม่าปุ๊บนี่บ่าวนนท์สิ โอ้ย คิดอยากจะลงไลฟ์อย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นการแตกแยกกันแม่ เวลาเจอคอมเมนต์ที่บ่ดีบ่งาม หรือคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรค์เนี่ย แม่ก็ปล่อยไหลไป พยายามอย่าไปดัน อย่างบ่าวนนท์บอกคือปล่อยไหลไปเลยครับ ถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งดันปุ๊บ มันก็สิบ่เป็นหยัง แต่ถ้ามีใดคนใดคนหนึ่งดันขึ้นปุ๊บ คนต่อไป คนต่อไป คนชม 2,000 กว่าคนเนี่ย ก็คือสิดันเบิดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการที่คนที่เบิ่งไลฟ์นะครับ มันก็เป็นการที่บ่ม่วนนะแม่นะครับ ฉะนั้นอย่าดันไลฟ์นะครับ มื้อใดดันไลฟ์บ่าวนนท์ดำอย่างเดียวนะครับ ก็ปล่อยไหลไปนะครับ ป้าก็ลงพร้อมบ่าวนนท์ครับ ขอบคุณครับ นะครับ เอานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ากาแฟมื้อคืนนี่พร้อมนะครับ ขอบคุณของฝากของต้อนหน้าเวทีนำพร้อม ขอบคุณอีพ่ออีแม่ที่มายามหลังเวทีพร้อม ที่เดอะมอลล์บางกะปิมื้อวานเนาะครับ มื้อนี้ผู้ใดสิมายามข่อยเนาะ มื้อนี้เนาะ ผู้ใดสิมี
จากคำบอกเป็นก่อนออกมาเป็นพยากาศใส่ประเทศต่อยเป็นหมู่แฟน
ผู้ใดสิมายามมื้อแลงนะครับ
นายกเก่าเนาะ
ก็มาตุ่มมาโฮมกัน ฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับ เอาเจอกันหน้าไลฟ์สด
เราเรียนอยู่โรงเรียน
หน้าไลฟ์สดเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ